เตรียมรับแรงกระแทกนะครับล่าสุดเนี่ย Fed ได้ประกาศออกมาว่าจะเร่งลดขนาดงบดุลของตัวเองหรือพูดอีกนัยหนึ่งคือดึงสภาพคล่องออกจากตลาดนะครับทำให้หุ้นเนี่ยรับผลกระทบร่วงยับเลยคริปโตเองก็ไม่รอด bond yield พุ่งแตะถึง 2.6% เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าโลกเรากำลังเข้าสู่ recession จริงๆแต่คลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับตอนนี้เนี่ยอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาพุ่งแตะถึง 7.9% ก็เรียกว่าเป็นเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจของทางธนาคารกลางเลยครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้มีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยถึง 0.25% แล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะไม่เพียงพอนะต่อการเบรกความรุนแรงของเงินเฟ้อได้จริงๆนะครับและล่าสุดเนี่ยครับทาง Fed เนี่ยได้ทำการแง้มออกมาแล้วว่าจะทำการลดขนาดงบดุลนะครับเดี๋ยวทำการดึงสภาพคล่องออกมาเนี่ยในเดือนหน้าที่จะถึงครับซึ่งก็สร้างความเซอร์ไพรส์กับนักลงทุนพอสมควรเลยนะครับเพราะว่านี่เป็นการเร่งเวลาขึ้นมานะครับก็เรียกว่าไม่ทันได้เตรียมใจกันเลยทีเดียวครับทันทีที่ประกาศในตลาดหุ้นนี่ก็ร่วงไปกว่า 1% เลยนะครับแล้วก็ทำให้ bond yield เนี่ยประมาณ 10 ปีนะครับสูงถึง 2.6% ครับเดี๋ยวขอพูดให้เห็นภาพก่อนนะครับในเรื่องเหตุการณ์ที่ผ่านมาเช่นโควิดเองก็ตามทำให้ขาดสภาพคล่องอย่างหนักในระบบการเงินนะครับ Fed ทำการอัดฉีดสภาพคล่องผ่านการทำ QE นะครับพอสภาพคล่องถูกอัดฉีดเข้ามาในระบบเนี่ยก็ผลักดันทำให้ทรัพย์สินทางการเงินเช่นตลาดหุ้นหรือแม้กระทั่งอาจจะรวมถึงตลาดบ้าน mortgage ต่างๆเนี่ยนะครับมันดีดตัวสูงขึ้นด้วยนะครับหากดูจากกราฟจะเห็นความสัมพันธ์ชัดเจนระหว่างตัวงบดุลของ Fed นะที่เป็นเส้นสีดำตรงนี้นะครับเติบโตขึ้นนะครับเพราะนั้นทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยนะครับดีดตัวกลับมาจากการเกิดวิกฤตจากการร่วงครั้งใหญ่ตอนที่เกิดตัวโควิดนั่นเองครับซึ่งหลายคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าเฮ้ยโควิดเนี่ยมันสร้างแผลทางเศรษฐกิจอะไรมากมายแต่วันนี้ตลาดหุ้นเนี่ยนะครับดูเหมือนจะไม่ได้กระทบอะไรเลยแถมดีดขึ้นแรงกว่าเดิมถึงเท่าตัวด้วยฮะดังนั้นก็ไม่ผิดนักนะครับที่จะพูดว่าที่มันเติบโตขึ้นได้เนี่ยก็มาจากเงินที่อัดฉีดไปทางธนาคารกลางนั่นเองเนาะดังนั้นถ้าวันนี้เนี่ยมันกลับกันเลยนะครับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยไม่พอนะจะดึงเงินออกจากระบบด้วยเนี่ยนะครับหลายคนก็เก็งๆเล็งๆว่าเฮ้ยตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะร่วงยับกลับไปที่เดิมไหมครับและสิ่งน่าจับตาต่อไปนั่นคือตัวของพันธบัตรรัฐบาลนั่นเองเนาะแล้วก็รวมไปถึงตัว mortgage ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมี rate นะครับอัตราดอกเบี้ยถึง 5% เลยฮะก็เรียกว่าดีดตัวแรงนะครับเรื่องของตราสารหนี้บ้านเนี่ยนะครับก็ย้อนกลับไปในปี 2018 นู่นเลยครับต้องขอพูดความสัมพันธ์ระหว่างตัว bond yield นะครับแล้วก็ตัวของการดึงสภาพคล่องก่อนดีกว่านะครับอย่างที่รู้กันนะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลเนี่ยได้ขอกู้ผ่านการออกพันธบัตรรัฐบาลออกมาถูกต้องไหมครับและลูกค้ารายใหญ่หรือคนที่เข้าซื้อพวกพันธบัตรเหล่านี้เนี่ยก็คือตัว Fed หรือธนาคารกลางนั่นเองนะครับก็กล่าวคือว่าเป็นอัดยายกินขนมยายอะไรประมาณนั้นก็ไม่ผิดนักนะครับแต่วันนี้เนี่ยการที่ Fed นอกจากจะเลิกรับซื้อแล้วเนี่ยนะครับและทำการจะเทขายตัวนี้ออกมาด้วยเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้ราคาของพันธบัตรรัฐบาลในตลาดเนี่ยครับก็เรียกว่าร่วงยับเลยครับพอราคามันร่วงยับอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับในทางกลับกันเนี่ยก็ทำให้ตัวผลตอบแทนเนี่ยมันดีดตัวสูงขึ้นมาด้วยนั่นเองครับถ้าตัวนี้เนี่ยเรื่องของราคาพันธบัตรต่างๆนานาเนี่ยก็ร่วงยับเนี่ยตั้งแต่สมัยในปี 2008 วิกฤตนู่นเลยครับซึ่งเกิดว่ามีแรงเทขายพันธบัตรเนี่ยทั่วโลกเลยนะครับและอีกนัยหนึ่งเนี่ยก็หมายความว่าผู้ที่ถือพันธบัตรรัฐบาลตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าขาดทุนกันไปเยอะครับและถ้าดูภาพใหญ่ long term ระยะยาวเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยก็อยู่ที่แนวรับสำคัญครับและถ้าหลุดตรงนี้มานี่ก็เรียกว่าตัวใครตัวมันได้เลยครับคำถามยอดฮิตว่าทำไม Fed เนี่ยต้อง aggressive นะครับหรือว่าดุดันในการเบรกความร้อนแรงของเงินเฟ้ออะไรแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของประชาชนนะครับถ้าเงินเฟ้อมากๆเนี่ยระบบการเงินหรือแม้กระทั่งค่าครองชีพเนี่ยก็จะไปต่อไม่ไหวนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของต้นทุนนะทางด้านพลังงานแล้วก็อาหารเนี่ยต่างสูงขึ้นมากนะครับตามรายงานของทาง Moody นะครับก็บอกเลยว่าตอนนี้ประชากรนะประชาชนเนี่ยนะครับมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นถึงครัวเรือนละ300เหรียญครับก็เหลือประมาณ 10,000 บาทต่อเดือนที่ต้องเพิ่มขึ้นจากค่าอาหารแล้วก็ค่าพลังงานครับซึ่งหลายคนก็แอบงงนะว่าทิศทางของธนาคารกลางกับทางรัฐบาลเนี่ยดูเหมือนจะ แปลกนะครับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยในขณะที่ทางธนาคารกลางเนี่ยดูเหมือนจะเป็นการรัดเข็มขัดนะครับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเบรกความรุนแรงของเงินเฟ้อนะครับที่ทางของคุณโจไบเดนเนี่ยจะดูเหมือนจะเป็นการอัดฉีดนะช่วยเหลืออุดหนุนต่างๆนานานะครับพร้อมทั้งจะเก็บภาษีคนรวยที่สูงขึ้นด้วยครับแรงงบประมาณล่าสุดนะครับก็คือ 5.8 trillion ทีเดียวนะครับคำถามก็คือว่าโอเคคุณต้องการจะใช้แพ็กเกจต้องการจะจ่ายเงินเพิ่มขึ้นแต่ทางธนาคารกลางเนี่ยจะมาซื้อพันธบัตรของคุณหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมาให้เงินคุณหรือเปล่าครับซึ่งในฝั่งของคุณปีเตอร์ชิฟเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นฝั่งกูรูของคำก็ว่าได้นะครับก็ตั้งข้อสงสัยอันนี้เช่นเดียวกันว่าเฮ้ย Fed เนี่ยทำการ QT นั้นลดขนาดสภาพคล่องหรือดึงเงินออกเนี่ยนะครับแต่ว่าคลังเนี่ยอยากจะกู้เงินมาเพื่อจะอุดหนุนแพ็กเกจต่างๆอะไรแบบนี้แล้วจะเอาเงินมาจากไหนครับจะเป็นภาษีหรือเปล่าเนี่ยแต่ก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับการปล้นคนรวยช่วยคนจนอย่างนี้เหรอมันจะไปรอดได้เลยนะครับและพร้อมทั้งบอกอีกว่าเฮ้ยจริงเงินเฟ้อเนี่ยมันไปไกลแล้วนะครับ Fed เนี่ยพยายามจะทำท่าทำทางจะเบรกเงินเฟ้อหรือร้อนรนไปงั้นแหละนะครับแต่ถ้า Fed จะเอาจริงๆเนี่ยดอกเบี้ยมันควรพุ่งสูงกว่านี้ไปนานแล้วครับไม่ใช่จะเพิ่งขึ้นช่วงนี้และไม่ใช่เพิ่งจะเริ่มทำ QT ตอนนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย Fed ไม่ได้ตั้งใจจะสู้เงินเฟ้อจริงๆหรอกเพราะคุณก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันแรงกว่าที่ใครหลายคนจะมาห้ามมาหยุดยั้งมันได้แล้วครับซึ่งหากดูในฝั่งของผลกระทบนะครับนักเศรษฐศาสตร์หรือนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยก็ชัดเจนนะครับมองว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะถูกกดดันอย่างหนักเลยนะครับคือมันยากมากที่จะยืนอยู่ระดับนี้ได้นะครับถ้าทำการดึงสภาพคล่องออกมาความผันผวนอะไรเนี่ยก็จะหนักหน่วงยิ่งขึ้นนะครับและต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยโดยพื้นฐานโดยตลาดเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับหมายความว่าพวกตราสารหนี้นะครับหรือว่าการกู้เงินของทางเอกชนเนี่ยนะครับก็จะมีต้นทุนที่เติบโตสูงขึ้นด้วยครับอีกทั้งเนี่ยเรื่องของภาษีที่โจไบเดนเนี่ยตั้งใจจะเก็บภาษีคนรวยมากขึ้นด้วยนะก็เรียกว่าเป็น2เด้งเลยนะครับสภาพคล่องหายไปตอนเก็บภาษีอ่วมดอกเบี้ยก็ขึ้นก็ดูเหมือนจะแย่ทุกทางเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งในมุมของการเคลื่อนไหวของเงินตามความเสี่ยงและก็ผลตอบแทนเนี่ยนะครับถ้าตามการวิเคราะห์เอาไว้จริงๆเนี่ยประมาณปลายปีนี้อาจจะได้เห็นยิวนะครับบอนด์ยิวสูงถึง 3% หมายความว่าถ้าลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลที่มีความเสี่ยงต่ำอะไรแบบนี้จะได้ปันผลได้ ดอกเบี้ยเนี่ยถึง 3% เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่น่าจะดึงดูดใจครับหลายคนเนี่ยอาจจะเริ่มพิจารณานะครับขายพวกหุ้น growth หุ้นที่ไม่ได้ปันผลหรือว่าเป็นหุ้นที่ราคาสูงและความเสี่ยงสูงด้วยเนี่ยขายออกมาเพื่อซื้อทรัพย์สินที่ความเสี่ยงต่ำแต่ได้ผลตอบแทนที่สูงกว่ามันก็จะน่าดึงดูดกว่าและทั้งหมดทั้งมวลก็จะกดดันให้ตลาดทุนเนี่ยร่วงไปอีกครับซึ่งในฝั่งของ valuation นะครับตลาด S&P 500 เนี่ยมี PE เฉลี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ 20 เท่าหรือว่า 20 ปีคืนทุนนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าที่ PE มันสูงขึ้นเนี่ยขนาดนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าช่วงก่อนอันนี้อัตราดอกเบี้ยมันน้อยมากนะครับทำให้หลายคนมองว่าเฮ้ยไปถือพันธบัตรรัฐบาลอัตราดอกเบี้ยก็น้อยมาถือหุ้น growth อย่างเงี้ยน่าจะ work กว่าถือหุ้นน่าจะดูไปต่อได้ดีกว่านะครับแต่พอดอกเบี้ยของพันธบัตรรัฐบาลมันเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้เนี่ยก็ทำให้การคิด valuation ของหุ้นต่างๆนาก็ต้องลดลงมานะครับก็เพื่อให้เหมาะสมกับความเสี่ยงนั่นเองนะครับดูเหมือนสัญญาณ recession เนี่ยก็จะชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็มีนักวิเคราะห์หลายคนจากทาง Wells Fargo นะครับเขามองแล้วว่า Fed เนี่ยคงไม่บ้าบิ่นขนาดที่จะดันเศรษฐกิจไปสู่ recession หรอกมั้งมันเป็นการกระทำที่อาจจะไม่เกิดขึ้น Fed คงไม่อยากทำอะไรแบบนั้นนะครับหรือพูดอีกนัยนึงก็ยังมีหวังว่า Fed อาจจะกลับมายืดหยุ่นอีกครั้งหนึ่งลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งหรือว่าจะประคองตลาดเนี่ยให้ไปได้ไม่ aggressive มากนั่นเองนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องดูว่า Fed เนี่ยจะออกหัวออกก้อยออกหน้าอะไรแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงการที่ Fed มีท่าทีที่จะทำ QT หรือดึงสภาพคล่องหรือลดขนาด balance sheet ของตัวเองที่เร็วกว่าคาดนะครับนั่นคือเดือนหน้านั้นเลยนะพร้อมเปรยๆว่าจะขึ้นต่อไปถึง 0.5% นะทำให้ตลาดหุ้นคริปโตเนี่ยร่วงยับเลยนะครับความจริงก็เข้าใจได้ครับว่า Fed ชุดนี้นะครับก็มีความตั้งใจในการเบรกความร้อนแรงของเงินเฟ้อที่ 7.9% แล้วก็แรงสุดในรอบ 40 ปีนะครับทำให้ราคาต้นทุนอาหารของประชาชนเนี่ยนะครับสูงถึงครัวเรือนละ300 เหรียญเลยทีเดียวครับในขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการอัดฉีดสภาพคล่องมากมายในเหตุการณ์โควิดถูกไหมครับทำให้ผลักดันตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยเติบโตสูงขึ้นด้วยนะและสูงไป all time high ยิ่งกว่าตอนก่อนเกิดโควิดอีกครับหรือพูดอีกนัยนึงก็คือขนาดสภาพคล่องที่เข้ามาในระบบเนี่ยนะครับมันส่งผลกระทบต่อทรัพย์สินต่างๆนาในตลาดทุนด้วยแต่ในทางกลับกันเนี่ยนะครับในการดึงสภาพคล่องออกมามันเหมือนจะเป็นการตรงกันข้ามหรือเปล่าทำให้ทรัพย์สินเสี่ยงอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างกดดันอย่างหนักเลยนะครับแต่มากไปกว่านั้นเนี่ยทำให้การเทขายพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็เรียกว่ารุนแรงที่สุดในรอบหลายปีเลยก็ว่าได้นะครับล่าสุดนี้ bond yield พุ่งแตะถึง 2.6% เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและตัว mortgage เนี่ยก็แตะถึง 5% เลยครับซึ่งแรงเทขายเนี่ยก็มาจากว่าความกังวลนะครับว่า Fed เนี่ยจะทำการเทขายพันธบัตรรัฐบาลที่ตัวเองถือเนี่ยออกมาเพื่อจะลดขนาด balance sheet ของตัวเองนะครับก็ต้องยอมรับกันว่า Fed เนี่ยก็เป็นผู้ซื้อรายใหญ่ของพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่ากู้เงิน Fed ก็รับซื้ออะไรประมาณนี้ถูกไหมฮะคำถามก็คือถ้า Fed ไม่รับซื้อแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงล่ะก็ต้องราคาร่วงถูกไหมทำให้นักลงทุนหลายคนก็รีบชิงเทขายออกมาก่อนครับและถ้าดูภาพใหญ่นี่นะครับตัวพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยระยะยาวเนี่ยก็ดูเหมือนจะอยู่ในแนวรับสำคัญอีกด้วยนะถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าอาจจะร่วงยาวเลยก็ว่าได้ครับแต่ทางการดำเนินงานของ Fed นี่ครับดูเหมือนจะไม่ได้สอดคล้องกับทางรัฐบาลสักทีเดียวนะครับเพราะรัฐบาลเนี่ยมีทิศทางในการอัดฉีดเงินอัดฉีดสภาพคล่องนะครับหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจอยู่เลยนะครับพร้อมทั้งเกริ่นว่าปีหน้าเนี่ยจะมีการอัดฉีดนะครับการแจกเงินหรือว่าการ spending เนี่ยนะครับถึง 5.8 trillion เลยแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นของกรมกลาโหมครับทำให้หลายคนสงสัยว่าโอ้โหแพ็กเกจใหญ่ขนาดนี้แล้วคุณจะเอาเงินมาจากไหนล่ะในขณะที่ Fed เนี่ยทำการลดขนาด balance sheet ก็เลยค่อนข้างยังเป็นที่สับสนหรืองงกันอยู่หรือว่าจะเอาเงินจากการเก็บภาษีล่ะมันจะเก็บได้ขนาดนั้นเชียวเลยครับอีกทั้งเนี่ยคุณเปียชิปเองก็ยังบอกด้วยนะครับว่า Fed จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีท่าทีที่จะการเบรกการเงินเฟ้อจริงๆหรอกนะครับถ้าเบรกจริงๆควรจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงกว่านี้ไปนานแล้วนะครับและไม่ใช่มาพึ่งลด QT ทำ QT ตอนนี้ครับหรือจริงๆแล้ว Fed อาจจะยอมรับไปเลยก็ได้ว่าการเบรกเงินเฟ้อเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้นะครับหรือว่ามันรุนแรงเกินไปแล้วนะครับซึ่งนี้ก็ต้องดูว่าตอนนี้ตลาดทุนตลาดหุ้นจะกระทบต่อไปอย่างไรเพราะว่าดอกเบี้ยที่ขึ้นเนี่ยมันกระทบต่อหุ้นแน่นอนนะครับในการ search for yield ในการค้นหาผลตอบแทนที่สูงเรื่องความเสี่ยงที่ต่ำเองก็ตามนะครับแต่มีนักวิเคราะห์หลายคนก็ยังบอกว่าเฮ้ย Fed คงไม่พาเราไปจุด recession หรอกมั้งนะฮะก็ต้องดูต่อไปว่า Fed จะทำจริงๆหรือเปล่าหรือจะกลับลำกลางทางก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับวันนี้ขอบคุณที่คุณนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าอยากฟังข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยข้างล่างนี้เพียงแค่เดือนละ150 บาทเท่านั้นเองนะครับก็มีคอนเทนต์พรีเมียมอัดฉีดให้กันตลอดเวลานะครับก็เรียกว่าฟังกันหูบวมนะฮะขอบคุณทุกคนนะหรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการสมัครสมาชิกเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.